สบายไงมันจะมากอะ
คนสูบ นั่งลิ้นหัวเนาะ
แม่แม่น่ะ
มาก็พอได้ต้มกอกต้มไก่ก็ว่ากันไป
แม่น่ะ
อืมโอ้มาเฮือนไอ้อาจหลายมื้อยังบ่ต้มไก่เนาะยังบ่กินอยู่เนาะ
ไปไป
แม่
มาหนาเอามาเด้อบานิว เอาไก่มาเด้อ
ไก่อาจหลายอยู่
ไก่เอื้อยเราวะถามก็ถามเราเลยมีแต่ไก่เอื้อย
ไปหาบ่มีไก่ได้บ่นี่
แม่นบ่
อ้ายอ่านเราบ่มีไก่
อืมครับ
มายามเขาเจ้าเห็นหน้านี่ก็เสียได้ขางอีกนี่เนาะมันไก่หน้าเขาแมันบอก
ขังแล้ว
ลงไปเหยียบเขาเขา
บ่ขังพอดีเพิ่นให้เขา เออ เขาให้
ตามไปห้าห้ามได้
เมื่อยแล้วบ่
บ่มีครับ
ไว้แล้วพี่น้องมา
อ๋อตัวเหือเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพื่อจะน้อย
ฮ้อนนะ
ขออีกไหม
ของสุดเลยฮะเนาะ
อ่าอ๋อฮ้อนแห้งกะลีอันนี่
เสื้อเขาจะย่อย
เพื่อคอยจนเหนื่อยชะๆแล้ววะ
ไปจนอาบน้ำพี่น้องเลย
อ่าตัว
ไปทำไหน
เปลี่ยนกันพี่น้องเนาะเหมือนกัน
นี่นะเขาเอิ้นว่าคนมีเหือมีแหง
คนบ่มีเหือแปลว่าบ่มี
อ่าสิโทพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาอีกก็ยังบ่ทันได้เศร้าพี่น้องยังเฮ็ดกันบึ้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 นอยู่พี่น้องเอ้ยพวกป้าสิโทเอาเอาก่อนอื่นเบิดกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขูสุคนพี่น้องเนาะเบิดสุหมองสุบอนว่าสิอยู่ภายในและอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องพัดไซ Channel อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาต่อกันนี่พี่น้องเอ้ย อ่าบัดนี้สิเมื่อแล้วบ่น่ะเนาะ
บุ๊
เมื่อแล้วบ่
อุ้ยดีนี่ฮะ
ได้ยินซ้ำบ่ยัก
บอกยิงพี่น้องสายนี้ฮะ
เพิ่งทางนี่เอ้าสบายดีเด้อบ่าวคำไผเด้
สบายดีสบายดี
อ โดยพาบึกบืนดีๆนี่เนาะ
แมน
ลุยเป็นลุย
มาลุยซอยได้ไหมเหือยังย่อยอยู่นี่ฮะ
ฮะ
เหือข่อยยังย่อยอยู่ฮะ
ข่อยก็ย่อยคือกันแล้วนี่เบิ่งนี่กว่า
ตาแดดได้เจ้าออกกำลังกายออกแรงงานซอยอาจสี่หาโลนึงเหือย่อยออก
เออ แจ้ง ยังบ่ทันเช้าพี่น้องเนาะ
ฮอด เหนียวดินสู่กลับแล้ว
อืมอ่ะลุยไหมไปไปคนละเล็กละน้อยให้มันแต่บ่นั่นนี่ก็คือสิคายอยู่แล้วนี่เนาะ
แมนใช่
จะสิเป็นตากล้องบ่คือให้ขอจับ
อ๋อ
ให้ขอจับบ่
โอเค
จะสิเป็นตากล้องให้
มาไปตะกล้องให้มันพี่น้องเลย
ถ่ายแจ้งๆได้อย่า
ครับผมกลับไปกลับมาเลยเจ้า
แน่เป็นอะไรโอเคไป
ไปบาดนี้พี่น้อง
จับถ่ายให้คอยเท่ๆเด้อ
จะเป็นจะเป็นตากล้องให้พี่น้องเลย
ขึ้นขึ้นไปรถต้องหลอกต้องดินเนี่ย ยังบ่ทันได้เมื่อเนาะอยู่เพื่อนคือเก่าอู้ส่วนตัวนี้นักอะไรเนาะเรางอป้าจะเอาตัวนี้มาจากแพงแหงฮะ นักคักลีก็
ไม่เป็นไม้เป็นไม้
นัก
เป็นไม้
ตัวนี้พอแล้ว
เออนักอันนี้บัดเจ้าโยนมันขักโยนมันช่วยเห็นไหม
แม่นบ่
เออมันมันจะร้องมึงอะ
เด้มันเป็น
เออจะร้องมึงจะโยนมึง
เหยียบเลย
เหยียบรถบ่ยันก็ได้มันจะพับลงนะ
จะโยนมึงมันไปน้ำมันหนัก
อ้าว อืม
มันคือเบา
ไป ไปประตูไป
โอ้ตบมาตาย
ช่วยเพิ่มบ่ได้ ไปบ่ได้ได้หาไป อืม
แห้งอะไรเจ้าเนาะ
ไป
แห้งเจ้านะ
อืมปลาอัน
กวนงอปลาบัดนี้ฮะ
งาน ลูกงานนี่บ่อืม
เหยียบจนโดดปึ้งโดนโดดปึ้งบัดนี้ฮะบ่ย่านก็ได้เสียมส่วนพับ
เอาจับไม้เอาไม้ให้เข้มแข็งที่สุดอันนั้นบ่เข้มแข็งมันหลุดมือหลุดตีนแล้วกูเจ็บ
ได้แล้วได้แล้ว อืม
เอออันนี้คือจับเลยล่มในปางยางนะออกงานพองงเป็นเงงเลยนี่
ไปกัน
ตกบ่ายประมาณประมาณสักโมงอะ
ไปพอตู้
ประมาณสามเก้า
เราเหรอ
สามมือนั้น
เรียกสิเต็มแล้วบ่นะเต็มหันเลยกับพักผ่อนบ่เต็มแล้วบ่ได้พักผ่อนเด้อประตูเด้อ
อ๋อบังคับไปดีฉันนี่ฮะบ่เต็มบ่ได้พักผ่อนว่ะเมื่อยก็บ่ได้พักอดเอาบ่
อืมเหนื่อยก็กินเป๊ปซี่ให้เด้กินแล้วเบาๆงอปลากินแล้วเด้อเป๊ปซี่ให้เด้อซื้อให้กินน้ำกันได้
งอป้าไปหารถจะหน้ามาอะไรมีกำลังใจบ่ต้องห่วง
อ่ามาอืมสองคันนั่นแห้งไว้เนาะกันมีสองคันเนาะ
คันหนึ่งคนหักเลย
มัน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 
ยังบ่ทันได้จอดเลย
คันหนึ่งเสียวค่าเลย
โอ้
เสียวค่าขาหักอะไรยังบ่ได้มา
นั่นแหละนักอะไร
ยังบ่หายดี
นั่นแหละ
พอเพิ่นยังบ่มีเวลาเพิ่นยังเผาห้านบ่มีเวลาสู้ๆสู้ๆไว้ไว้อาด
พอตัว เครือจะย่อย
บ่ไหว บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้ว
ไว้เลย
บ่ไหวแล้วว่ะดินสู่กลับเลย
อืมบ่งอวะบ่งอปลาไว้อยู่บ่อ่าเราไว้อยู่
งอป่าไหวหากนมา
อุ้ย
หากไปหารถจะหน้ามายังไหวแหงยังหลายงอป่า
โอ้แม่แหละแม่แหละโอ้จะหัวแต่เนาะ
เกือบคอจนเกือบหัวจนกิดเถอะงอป่า
เอา ผม
คุ้มค่าอดีตใช่เกือบ
พอพอ
ไปไป
นะไปก่อนเอออะไรก็นักได้
อืม
บ่นักเรารถเข็น
อืม
คนน่ะนักเนาะ
คนนัก
คนนักและคนเป็นคนอยู่เนาะ
จกก็ใช่เลยจก
สบายดีเด้อทั้งสองกล้องเลยเด้
โดยสบายดีสบายดี
อ
จะได้งอปลา
เมื่อยบ่ได้กินน้ำก่อน
อ่า ข้าเมื่อยกับพักก่อนเด้อ
บ่ได้ร้องขับได้บ่หยอกสิได้เนาะ
แมน
มาสิจับซอย
เอาเป็นมือ
เห็นเจ้าลายมือลายไม้โพด
แมนแมนมือสองเครื่องจับสองอันพี่น้องเอ้ย
โดย
เอามาให้
อืม
มันโมที่
บ่ส่วนบ่มาเปลี่ยนให้อาจบ่
สบายดีเด้อทาง FC บัตตุบี้คลิปใหม่บ่บัตตุบี้
แมน
โดย
อืมสบายดีเด้อมาทุกผู้ทุกคนเนาะทาง FC บัตตุบี้
มื้อนี้เป็นมือกล้องให้เพิ่นบ่
โดย
ให้เพิ่นออกให้งานซอยไออาดเนาะมื้อนี้
แหงงานก่อน โดย
ไปไป
จักหน่อยเพิ่นบ่ได้ออกแรงงานเพิ่นนักก้นได้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปหาเลาะถ่ายคลิปบ่ได้
แมน
อืมวันนี้บ่อยากออกให้งานบ่มื้อนี้ยังบ่เห็นส่วนในมื้อนี้เนาะ
โอ้
แมน
อ่าลุมกันแหละเนาะบาดนี้
เพิ่นว่ารอรอจักหน่อยรอจักหน่อย
มื้อนี้หาตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้นแล้วฮะอีพ่นสอดออกส่วนออกแล้วบ่ได้ได้อนี่เนาะมีแต่กินแล้วนอนแล้วบ่ได้บ่ได้
ขากันอีกเลย ขากันอีกแล้ว ขากันเลยๆเนาะยังไงเนาะ
งอปลารถออกแต่ให้งานจนบ่มีฮอดไขมันบ่
อืม
มีแต่ซิกแพคล้วนๆกล้ามท้องเป็นมัดเป็นมัดบ่ต้องห่วงเรื่องกล้ามท้องเรื่องไขมันบ่ต้องทำหา
เอ้า
อืมใส่จุบจับจุบจับเลยพี่น้องเอ้ยสามส่วน
พอก่อนนี่ขึ้นได้บ่เฮ้ย
ได้
บ่ได้โอ้
โอ้
อ้าวอ้าว
บ่ขึ้นซ้ำ
แบบไปอ่านนี่
มับมาขึ้นรถแหละ
นี่งอขึ้นรถ ก็ต้องห่วง
ปุบปับปุบปับเอาไปทีละหน่อยทีละหน่อยเนาะ
เสียบจกมาคุดคุดคุดลงให้มันก้อนน้อยก่อนเนี่ยส่วน
ไป
เอามา
สบาย
เนาะ
ถ่ายดีได้เปล่านิว
โดยโดยโดยเชิงคนตลอด
เออเอาแจ้งได้
โดย
ถ่ายไกลแท้
ใกล้บ่ถ่ายใกล้บ่เห็นหลายคนเลยเนาะ
คันว่าถ่ายถ่ายใกล้ยันเห็นกี่สิว
อืม
กล้องดีโพด
ขี่ซิวไว้ข้างใน
กล้องมันดี
อ่า
ไว้เราข่อยหนาใสอยู่
แมน
แม่นบ่
เห็นเบิดทุกมิดและกี่สิวก็ดิเมื่อยก็อดเอาเนาะพ่อใหญ่
ครับ
เพราะว่าบ่เต็มหมองนั่นบ่ได้พักว่าซั่นเมื่อกี้นี่
อยากให้มันแล้วแน่มันแล้ว
อดเอาก่อนจะกลับจะให้มันแล้ว
ลายมือละประเทศ
อืม
สองสามมือนะ
แม่นอยากให้มันแล้วแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เออคนตกมันแล้วจังสบายแน่นี่จะมากอะ
เมื่อยก็อด ทนสู้
นั่งลิ้นหัวเนาะ
แม่แม่น่ะ
มาก็พอได้ต้มกอกต้มไก่ก็ว่ากันไป
แม่น่ะ
อืมโอ้มาเฮือนไอ้อาจหลายมื้อยังบ่ต้มไก่เนาะยังบ่กินอยู่เนาะ
ไปไป
อะไรทำแรง
มะนาวเอามาเด้อบาวนิว
ส่งไป
เอาไก่มาเด้อ
ไก่อาจหลายอยู่
ไก่เอื้อยเราวะถามก็ถามเราเลยมีแต่ไก่เอื้อย
นะครับบ่มีไก่ได้อบ่นี้
แม่นบ่
อ่าเราบ่มีไก่
อืมครับ
มายามเขาเจ้าเห็นหน้านี่ก็สิได้ขางอีกนี่เนาะมันใกล้หน้าเขาแม่นบ่
ครั้งแล้ว
ลงไปเหยียบเขาเขา
บ่ครั้งพอดีเพิ่นให้เขา เออ เขาให้เพิ่นอืมต่อ
จุบจับจุบจับ
เออ
ปุ๊บผมมาล้มพี่น้องเอ้ย
เกือบเกิด
เกือบแล้ว
เกือบเกือบ
ยังน้อยหนึง
เกือบอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย
ก็เลยบ่คาดคิด
ขับหลังตีนเนี่ยพวกแห้งเนี่ยเนาะ
ไปไปเอ้ยใช่เลยใช่แล้วไปอีกบวงนางจ้าดูมาละ
พอแล้วพอแล้วอยู่แล้วก็เออ
พอยังใจเนาะ
อย่ามาอย่ามาจากเบิดจะได้กองก็ดี
อืมหมดนะขอยเบิ่งมือนี่
เออคันบ่าวนิวส่วนนี่เบิดเขาเดียว
กองนี่ แม่นบ่
เนาะ
ยันไอ้เติร์ดแบนไอ้เติร์ดเนาะ
เออ
คันบ่าวนิวกับบ่าวคำไพ่ไว้ดีเขาเดียวได้
<laughs> เห็นบ่
ข่อยเฮ็ดอยู่แล้วข่อยนะ
ข่อยเบิดแหงลงเบิดแหงลง
เจ้ายังไม่ได้เข็นพอล่ออยู่ข่อยได้ตั้งห้าล่อเลย
โอ้มื้อเช้านี่ข่อยมา
เอา
แต่ผู้ใด
โอ้ใต้ได้ล่อหนึ่งผู้ไปเช่าเนี่ย
เช้านี่ข่อยได้แล้ว
ล่อหนึ่ง
บ่
เท่าไหรฉันโลหนึ่ง
เออก็มีแต่ล้อหนึ่งแล้วอยู่นี่
โลหนึ่งเท่านั้นพี่น้องเอ้ยโลหนึ่งเสียวค่าอะไรประทันมา
มีหลายล้อ
ทั้งไอ้อาจกับบึบบับบึบบับใช่แล้วเนาะบัดนี้
เมื่อยอะอดเอาเราอ่ะเพราะว่าตอนมีหลายคน
อืม
มันจับ
กันคนละเล็กคนละน้อย
มัน ก็ว่าดำคนดำสองก็ยังว่านั่นเนาะมีหลายคนมันก็
ไปไปประตู
คันมาสองคนกับงอป้านี่ชวนไปนั่ง
ก็ แม่นั่งแล้ว
ป้าใต้ไปนั่งเมื่อย
หาเทือนั่งแล้ว
ห้าเดือนนะ
หาเทือนั่งแล้ว
อันนี้ผู้ใหญ่เรายัง
ฟิตอยู่
บ่ได้เมื่อยจากนี้หันปึ้งปึ้ง
อายุผลบุตร
เห็นใจอยู่เนาะ
บรรยากาศกระบดอยู่ยัง
ใครยังไง
ภายในอยู่เนาะ
นี่
แล้วเขามีอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมหลายคนหัวไม้หัวมือกันเฮ้บรอสิตีนละ
เนาะ
เกือบกูเกือบอุบัติเหตุอีกแล้วพี่น้องเลย
เจ้าอยู่ไหนส่วนเฮาส่วนสิใจแห้งแหละยันพา
ใส่เครื่องกลางก่อนบ่ให้มันอันนั้น
ให้ล่อล้มมันหนัก
นั่นแหละพอพอพอ
บ่บ่
ปั๊บปั๊บ
สต็อปได้พี่น้องเอ้ยเหมือนสต็อป
stop stop stop
สตาฟโค้ด
เบิ่งรอมาเดี๋ยวข้อยจะแคปให้เด้อ เดี๋ยวรอมาข้อยจะแคปให้ว่ะมุมนี่งาม มาหนึ่งสองสามพี่น้อง
อู้ น้อยๆก็บ่ขึ้นนะอันตีนเดียวนี่เลย
เริ่มค่อยลงค่อยลงเลย
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
กำลังเริ่มมืดแห้งจะเบิดบ่
นั่นน่ะ
แม่นแห้งอยากเปิด
เดี๋ยวจะได้ฉันยังบ่เต็มหมองว่าวนะ
ฮะ
ยังบ่ได้เต็มหมองว่าวนะ
พากสิ
คันว่าสิพักกะ
และให้เบานิ้วมาลองเบิ่ง
ประมาณสิบล้อสิบล้อสิบล้อ
เปลี่ยนกันพี่น้องเนาะ
คันว่าสิพักกะสิบ่เสียเปรียบบ่
นี่แหละ
แม่นแม่น
บ่ปานนั้นแหละว่าคันบ่เต็มนี่อดเอาเมื่อยกะ
พอพอ พอพอจบกัน
ลองบ่เบานิ้ว
ลองอยู่
ลองบ่
จักหน่อยก็ก็ได้
สักหน่อยบ่
โดย
อืม
ให้คลิปเจ้ามันนั่นน่ะก็ได้มันยากเนาะ
อดเอาอดเอา
สู้ๆอดเอาอดเอาอ่ะ
อดเอา
อดเอาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อดเอา
อดเอาอดเอา
จังน้อยจังน้อยหัวใจตัวเองอยู่แล้วเนาะ อ่า
อดเอาพี่น้องเอ้ยหัวใจเจ้าของ
มา ตำกันแล้วบาดนี้
นั่นแหละ
โอ้รถจกตำกัน
อันตรายเนาะทะโลทะเลมาชนะแข้งกับโบแห้งนะงอปลาเลย
อันตราย
เออ
จุบเขานี่พอแห้งเนาะ
ให้ไปหารถนาดับโบแห้งเลยผมมีคนคนมาช่วยช่วยบัตร
รถหน้าก็อยู่ไกลแค่พูด หักของ รถหน้าก็อยู่ไกลแค่
รถนาก็อยู่ป่าพุ่นเนาะ
นั่นแหละยะดูดูดูอ่ะพ่อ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 
เช็ดเช็ดเช็ด
หากเราดูทะเลงอป่าเลยคุณงอแล้วไปหาพุ่มมาปม
วุ้บพี่น้องเอ้ยอ๋อรถถกดินเถาไปธรรมดาเลยเอาไป
ว่ามันกว่าอีกรถจกเนาะ
โดย
โอ้ยไปจอดรถโจ๊ก จะไปจอดรถโจ๊ก
บดบดคึมคึมที่เจ้าว่า เดี๋ยวผลมา
อืมใครกลางๆก่อนมันยังบุกี้สามคนทั้งโยโม่ทั้งอะไรป้าโอ้ดีตอนบ่ายสาม
กูเหงาดิ
นอนโคโล
ลากไปบ่ได้
เอาทั้งขึ้นปูนทั้งโอ้ทั้งทรายทั้งนั้นนะสมบิทั้งสุกพร้อมสามโมงเห็นอักลากอยู่
ไป สามโมง สามโมงถึงนอกเลย สามโมงเดี๋ยวถึงนอกเลยเนาะ
ถึงหนอกเลย
โดนนอกพี่น้องเลยถึงนอกไปก็บ่ได้ขันว่าคนขันแห้ง
ได้แต่มือเดียวกันเห็ดหนักแบบนั้น
ขันว่าคนหันแห้งนะฮะ
มือที่สองมันไปบ่ได้
นับทิศกับบ่ลุก
มือเดียว อันนี้คือกันแล้วนี่เฮิงว่าคล้ายๆนายจังน้อยนึงนี่เมื่อเจ็บกกแขนนี่ป้าทุอืม
หลายคนช่วยกันพี่น้องเลยผู้ ละล่อสองล้อมือนี้ล้อหนึ่งมืออื่นล้อหนึ่งเฮ็ดไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวการรักเบิดเองบ่ฮู้เมื่อดอก
นั่น เดี๋ยวก็ยาเห็ดมือละสองสามโลมันก็หมดไป
ใครบ่เฮาบ่เฮ็ดได้เนาะเฮาปาไว้ละล่านี่บ่เบิดจะเทื่อเด้นี่
แม่น จิ๊กจิ๊ก
ไม่มีแกอีกนะ
บ่เป็นเสียงได้ตามไปห้าห้ามได้
เมื่อยแล้ววะ
บ่มีครับ
ไว้แล้วพี่น้องมา
ป้าตัวเหือเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพื่อจะน้อย
ฮ้อน
อะขออีกไหม
ของสุดเลยฮะเนาะ
อ่าอ๋อฮ้อนแห้งกะลีอันนี่
เพื่อเขาจะน้อย
เพื่อคอยจนเหนื่อยชะๆแล้ววะ
ไปจนอาบน้ำพี่น้องเลย
ฮ่าตัว
ไปทำไหน
เปลี่ยนกันพี่น้องเนาะเหมือนกัน
นี่นะเขาเอิ้นว่าคนมีเหือมีแหง
คนบ่มีเหือแปลว่าบ่มีแห้ง
แม่นบ่หลาย แม่นเบิ่งบ่เพิ่นบ้านนี้พี่น้องสิมีเหือมีแหงคือหมู่อยู่บ่หมู่เหือจนอาบน้าพุ่นได
เอาเฮ็ดเฮ็ดแล้วนี่เบิดนี่นี่เราสิขาเป็ดนี่กินดอก
โอ้อย่าว่าแนวนั้นก็เนาะ
เมื่อนี่สิ
ไปขาเนาะ
มอบรางวัลให้ขนมกัดเกี้ยมคู่ละก้อน
ต้มเป็ดนี่กินไป
เฮ็ดตัวเดียวว่าจะว่ามันมันขาย
เป็ดตัวเดียวไว้ให้มันเทให้มันเทก่อนติดหนีไว้ก่อนว่าซั่นจังไดกะ
เกือบไม่รอดงานนี้บอกอภัยวะเนาะ
บ่รอดแท้เฮ็ดจังไดก็จนเมื่อยก่อนเสียบจุก เสียบส่วนก็ยังบ่พับบัดนี้บ่คือตัวเก่านะตัวเก่านะเดี๋ยว
อ่า
ครับ
เข้าไปเข้ามาเนาะ
คนแฮงยังมาหลายยันเสียบส่วนยันแต่เสียบส่วนพับ ตัวนี้ต้องยันแต่คนบ่สู้ตัวนี้ คิดว่าเฮือย้อยพักๆแต่ยังบ่บ่เป็นหยัง
เอาสู้ๆสู้ๆ
คนยอมเอง มาฝนมาแล้วอย่างหน่อยฟ้าดังหึ่งๆมาเลยตกได้มื้อนี่นะ
เมื่อยก็พากันพักก่อนเนาะ
บ่เต็มกระยาบ่
แม่นพอหยอกซื้อไปช่วงนั้นเนาะ
บ่เต็มก็เอามาอีกเนาะ
เงินที่เออ บ่ไหวก็พักก่อนได้เฮ้ยจอยเป็นวินย้อนพอแห้งเออให้อาจพักก่อนให้อาจเด้
เป็นไง
บ่นิ้วเด้อจ้ะ
บ่นี้ว่าโอ้ยหากระชวนสองส่วนหนึ่ง
มีแต่เบานิ้วแล้วกับงอปลายังไหวอยู่
แม่นเอาจากเบิดกองนี่จากพอเจ้าฮะ
บอกเลยเนาะ
เหนื่อยมากๆ
อืม
ยังบ่มีซีแพคจังดีเนาะไขมันล้วนๆเบานิ้วนะ
อืม
เหนื่อยกันเลยเออ
เมื่อยแล้วบ่
ยอมแล้วเหนื่อยแล้ว
ถามถามคนอยู่รอบเด้อบัดนี้
น้องเพิ่งออกแล้ว
คนอยู่รอกก็ยอมแล้วบ่
ยอมแล้ว
ยอมแล้วติเออเอา
ยอมหากแต่ว่ายังบ่ได้ถอยได้
นั่นนะมัน
อืม
มีแต่ว่าเอาสวดๆเอาเต็มๆคุณยูโรก็ดี
มัน
ว่ายอมนะ
เอาอีกรอนี่ก็พักผ่อนเมื่อยกันเนาะ
โอเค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 
แดดร้อนแห้งแล้ว
โอเค
ไป
พากันไปหากินแป๊บสอบเป๊ปซี่ก่อนป้าพอดีเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย
แดดก็บ่แดดดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามัน
บ่ายช่วงบ่าย
เฮ็ดหลายแล้วเมื่อยแน่
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ฮะ
ผู้ใหญ่ใจดีได้
ไผ
บอตุบิ
เออเรื่องเป๊ปซี่
ผู้ที่
โดย
เขาเป็นหยัง
ซื้อน้ำ น้ำเป๊ปซี่เย็นๆมาให้กินบ่
โดยผู้ใหญ่ใจดี
ไปไปไปพากันพักผ่อนกินน้ำก่อนไป
โดย
ไปไปโอ้ยบ่ไหวแห้งเลยพี่น้องเนาะยอมมาแล้วไอ้อาจก็ยอมแล้ว ผู้สุกลอกก็ยอม <laughs> เอออืมนี่ในลายเติบพี่น้องเนาะเอ้ยสะบัดนี้คอยสะไปไปสิเต็มเลย
เอาเลยเอาเลย
อืมได้บ่ไหวแล้วบ่
มาพักผ่อนจังหน่อยก่อน
เออ
ไว้อยู่หรอกพักผ่อน
ได้ยินกินแบบซี่นี่ กินแล้ว
ได้ได้ได้
อืม
ไว้นะ ผู้เฒ่ากินจะได้มีไง อ่าสวยไปแล้วเห็นอะไรล่ะเนาะ
ยังมียังแข็งแห้งอยู่บ่ตู่แล้วเนาะ
ฮะ
ยังแข็งแห้งอยู่ว่ะ
เออคือว่าสุขภาพว่า
อืม
ก็ว่าเขาจะว่าแห้งยังจะตกเลยตกเลย
เฮ็ดหลายก็บ่ได้ติ
แห้งตกเลยบ่ได้เลย
เฮ็ดเล็กน้อยได้อยู่เนาะ
แม่นได้เล็กน้อยเฮาช่วยกันไปเล็กน้อยได้คู่มือคู่มือบ่ได้เลยยอมเลย
อืม
บ่ยอมแล้วคู่มือคู่มือบ่ไหวซั่นไปทำงานก่อสร้างแล้ว
แม่นได้ อือหือ
งานก่อสร้างมาคู่มือคู่มือได้แม่นบ่
แต่เฮ็ด เฮ็ดซำไวเฮ็ดซำไว
นั่นแหละ
อ่าพวกว่าเงาะป่าแล้วยังลุยอยู่พี่น้องเอ้ยอ้าวผู้ใดลุยค่ะไวก็เฮ็ด
อ๋อโธ่ยังแห้ง
อืม
ทางนี้ยังบ่ยอมเด้อทางนี้เด้อ
บ่ยอมก็เฮ็ด
ทางนี้ยังแห้งหลายอยู่สู่ต่อตลอดทางนี้บ่ต้องห่วงให้มันแล้วอดเอาน่ะวะ
อืม อืมอ่าเจ้าคอยกันยอมแล้วคอยกะ
ยอมน่ะบ่
แม่นเมาแดดเลย
บ่มันแดดแบบนี้อยู่มันน่ะแดดมันมันเอ้านะมันร้อนนะ
โอ้ขันผู้เคยเฮ็ดงานก่อสร้างยังฮ้อนเอายอมแล้ว
แม่
เอ้ามัน
อืม
เอาแฮงบ่เลยเนาะ
อะไร เขาจะแจ้งเสียเหรอมัน หลายคน
เอาสับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเดินนอนห้องบัดไซก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะ
ขึ้นรู้หาขึ้น
ก็ซอยแออาดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ้า
โดนๆจังได้เฮ็ดเทื่อนึงผู้เฒ่านะ
ก็อยากให้มันแล้วไวที่สุดอะไรพี่น้องเอ้ยแต่มัน
บ่แม่นว่าจะได้คุมื้อมันบ่ได้คุมื้อบ่เป็นหยังแล้วมัน
เหตุใดมันแดดมันร้อนมันเมื่อยเนาะคันแดดกันบัดพ้นก็ว่าพ้นพี่น้องเนาะ
มันหน้าผ่านมาแล้วหยุดมาแล้วก็เป็นไป
อ่าเอาผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำไม่ได้พี่น้องเอ้ยพบพ้อ
ก็มาเฮ็ดใหม่
คันเฮานั่งอยู่ซื่อๆนี่บ่ได้ฮ้อนปานใดเลยเนาะ
กันคลิปใหม่เด้อบ๊ายบาย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ก็ฮ้อนอยู่ก็ใครแน่